ภาพจำจากเด็กชายคนหนึ่ง สู่บทกวีชีวิตในทุกวันนี้ ว่าจากโรงเรียนเทศบาลนครนครปฐมไม่เคยมีรองเท้าสตั๊ดราคาแพง ไม่ได้อยู่ในอะคาเดมี่สวยหรู แต่เขามีบางอย่างที่เงินก็ซื้อไม่ได้ นั่นคือหัวใจของนักสู้ ในคำว่าหลีกหนีความจน ผ่านความยากลำบาก ด้วยสายเลือดนักสู้ จนกลายเป็นบทกวีชีวิตให้ได้ศึกษาในคำว่า ธนาธรจันเพชร กลายเป็นแรงบันดาลใจของเด็กไทยทั่วประเทศ คนที่เคยถูกเรียกว่า นักเตะพรสวรรค์สูง คนที่ใช้คำว่า ฟุตบอลคือชีวิต แต่เส้นทางลูกหนังไม่เคยราบรื่น หรือโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ว่าจากดาวรุ่งในยุคนั้น สู่ช่วงเวลาที่แทบไม่มีชื่ออยู่ในทีม จากฮีโร่ในสนาม สู่คนที่แทบจะต้องเลิกเล่นฟุตบอลไปเลยทีเดียว ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเคยคิดจะแขวนสตั๊ดด้วยรูปร่างที่เล็กเกินไป เพราะฟุตบอลไม่ตอบแทนในวันที่เขาไม่มีชื่อ แต่เขาเลือกจะสู้ เลือกที่จะศรัทธา ไม่ใช่เพราะยังมีโอกาส แต่เพราะเขายังมีฝัน มีครอบครัวที่ต้องดูแล ตรงตามตำรับตำราที่ว่าหนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน จากเด็กคนนั้น กลับมายืนหยัดอยู่ในจุดเริ่มต้นอีกครั้ง กับบ้านหลังแรกที่ชื่อว่าสโมสรนครปฐมยูไนเต็ด ไม่ใช่ในฐานะนักเตะที่เคยดัง หรือแฟนบอลคู่ใจ แต่เป็นในฐานะนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา พร้อมป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่า พรสวรรค์อาจพาเราเริ่มต้น แต่พรแสวงเท่านั้นที่จะพาเราไปถึงปลายทาง อย่าหยุดเชื่อในตัวเอง แม้วันที่ไม่มีใครเชื่อเราก็ตาม ความล้มเหลวไม่ใช่บทสุดท้าย ถ้าเรายังกล้าเลือกเขียนมันต่อ ด้วยหัวใจนักสู้และแรงศรัทธา แสงสว่างจะกลับมาเสมอสำหรับคนที่ไม่เคยหยุดวิ่ง ว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามตลอดไป ธนาธรจันเพชรสู้ต่อไปนะ